อ่ะเคยมีแล้วใช่ไหม มีฉากดราม่าน้ำตาไหลมีฉากโดนดูถูกจนออกมาจากหมู่บ้านมาอยู่ปลายนาเออเห็นไหมคะใช่ไหมน้องจีเด็กผี ไม่เขาบอก50-50เขาบอกแล้วว่า50-50ของลูกสาว50ของพ่อโจ50แต่นักลงทุนจริงๆพี่รันว่าถ้านักลงทุนจริงๆนะต้องการเงินต้องการกำไรเขาต้องเอาชีวิตของลูกสาวเราเริ่มเอาชีวิตของอุ๋งอิ๋งอะแต่บังเอิญ พ่อโจเขาต้องการสร้างชีวิตของลูกของพ่อโจเขาต้องการสร้างหนังสร้างหนังเป็น เก็บไว้ ไว้ให้ลูกหลานได้ดูนะเก็บไว้แล้วก็ เอาลูกสาวเราเข้ามาร่วมด้วย ในหนังนั้นก็คือมีลูกสาวเราเข้าไปร่วมด้วย สร้างไว้เป็นประวัติศาสตร์เก็บไว้ มันก็เลยไม่ได้เดินเรื่องเนื้อเรื่องของลูกสาวเราเต็มๆใช่ไหมล่ะแต่ FC ทั่วฟ้าเมืองไทยเนี่ยเขาต้องการเสพเขาอยากเสพอยากดูชีวิตของเด็กคนเนี้ยเด็กบ้านนอกคอกนาคนเนี้ยทำไมถึงพาวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงขึ้นมาคือแน่นอนนะสาวน้อยเพชรบ้านแพงเขามีวงเขาอยู่แล้วเขาดังของเขาอยู่แล้วแต่ดังอยู่ในระดับหนึ่งคืออย่างที่ครูเอพูดครูปอพูดนั่นแหละมันก็อยู่ตรงกลางๆมันไม่ไปไหนมันไม่พีคมันอยู่แบบนี้มันไปไหนจะลงมันก็อยู่แบบนี้ งานก็มี ไม่ได้เต็มทุกงานบางเดือนก็ไม่ได้เต็มทุกเดือนไม่ได้เต็มมันก็มี20หยุด10มันก็มีแบบมันไม่ได้เต็มทุกวันแต่พอลูกสาวเราเข้ามาเนี่ยมันเต็มทุกวันมันเต็มทุกวันแล้วก็ล้นจนต้องไปสร้างลำเพลินโชว์ ขึ้นมารองรับคนจ้างเพราะคนจ้างต้องการในแบรนด์สาวน้อย ใช่ไหมล่ะ นี่แหละ <coughs> ถูกต้อง855ผู้สร้างต้องตีโจทย์ผู้ชมให้แตกถึงจะออกมาปังได้ ถูกต้อง คิดว่าจะปังคิดว่าจะปังขึ้นอยู่กับเรื่อง มาอันดับหนึ่ง วงสองยังหาคนเล่นเป็นพ่อพญามันยังไม่ได้เลยให้บอมแบมไปเป็นแม่พญาก็คงไม่ได้ตัวชูวงอีกจะให้คนใหม่ชูวงก็ไม่ได้ร้องเดี่ยวก็ยังไม่ผ่าน <laughs> บริกุ้ม <laughs> สวัสดีครับ แต่ว่าเขาเปิดแล้วนะ เปิดวงแล้วนะเปิดวงลำเพลินโชว์น่ะ พี่รันไปดูคลิปแล้วนะ ก็ชุดก็อลังการงานสร้างเอาแบบก็โอเคนะชุดอลังการงานสร้างอ่ะ ไปดูชุด บอสน่าจะทำหนังสั้นจะดีกว่าไม่เจ็บด้วย ลองทำดูก่อนลงในก็ได้ เออ น้องแคท อันนี้ความคิดเห็นต่างนะ ความคิดเห็นนะคะ ตามที่ฟังบอสพูดเริ่มต้นประวัติสาวน้อย ประวัติบอสโจต่อด้วยศิลปินในวงสุดท้ายคือลูกสาว โอ้ <laughs> พี่พิมพรเขาควรจะ นมัสการเจ้าค่ะ ใช้ 85 ดีๆตีจดคำนวณรายรับรายจ่ายก่อน จึงจะแถลงข่าว ใช่ 855 เออ ตีโจทย์คำนวณรายรับรายจ่ายก่อน จึงจะแถลงข่าว อันนี้บอสโจไม่ได้ตีโจทย์ไม่ได้อะไรเลยนะ เออมาถามซึ่งๆเลยว่าลงทุนเท่าไหร่เฮียหน่อยลงทุนเท่าไหร่ห้า เฮียหน่อยบอกประมาณ5 ล้าน แล้วต้องพอพูดเสร็จมันต้องเป็นอ่ะ6 ล้านเฮียหน่อยอ้าวเพิ่มขึ้นมาอีก6 ล้าน เอาไปเลย10 ล้าน นะไม่ใช่พี่รันให้เด้อ <laughs> เอาไปเลยคือว่าตีไปเลยว่า10 ล้าน สร้างหนังอ่ะ จะบานปลายหรือไม่บานปลายเนี่ยงบก็ประมาณ10 ล้าน <coughs> ลูกซีเคจ้างลิซ่ามาเล่นด้วยแม่ปังแน่ๆ <laughs> กันไซบอกเอาคนเสียงไหลไปอยู่วงใหม่ให้หมด <laughs> น้องแขกจริงเหรอ อันนี้ขนาดคนในวงนะ ขนาดคนในวงก็ยังพูดใช่ไหมน้องกันไซบอกเอาคนเสียงไหลไปอยู่ให้หมดเลยใช่ไหมอันนี้ FC น่าจะได้ยินมา น้องนี่น้องแขกได้ยินมาจริงๆเหรอ <coughs> เว็บ100พี่รันหนังเรื่องนี้สิ่งที่ผมอยากรู้มากที่สุดก็คือประวัติการเป็นมาของลูกสาวก่อนมาอยู่วงสาวน้อยและพอมาอยู่กับสาวน้อยตอนแรกๆจะใช้ชีวิตไปกับรถบัส อยู่นอนยังไงลำบากขนาดไหนว่าจะมีวันนี้ นี่ไงพี่รันถึงบอกว่า <coughs> ถ้าพ่อโจอยากจะสร้างหนังเนี่ยอยากจะเป็นนักสร้างหนังมือทองอ่ะมือทองระดับมือทองคนจ้างคนต้อง นะ แล้วก็หนังต้องการให้หนังปังต้องการให้หนัง